คืนนี้พูดเรื่องธรรมดา เพราะว่าถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาจิตก็เป็นสุข ที่เรายังต้องเป็นทุกข์ก็อยู่เพราะจิตอารมณ์มันฝืนกฎธรรมดาใช่ไหม เพราะนั่นความจริงนั่นเป็นอารมณ์พระอรหันต์นะ พระอรหันต์นี่จิตท่านยอมรับนับถือกฎธรรมดาอย่างเดียว รวมความว่าพระอรหันต์มีความรู้น้อยกว่าพวกเรา พวกเรารู้มากกว่า ตามธรรมดาคนเกิดมาต้องแก่เราก็ไม่อยากแก่ใช่ กลุ้มใจใช่ไหมคนมันแก่ ตามธรรมดาคนเกิดมาแล้วต้องป่วย พอป่วยแล้วก็กลุ้มใจฝืนธรรมดา ไอ้เรื่องคนรักของรักวัตถุที่เรารัก ไม่ต้องพลัดพรากจากกันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดขึ้นแล้วก็เศร้าใจอันนี้ไม่ถูกต้อง แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ยังไม่หมดกิเลส แต่ว่ากิเลสที่ถ้ามันเกิดได้เราก็ตัดมันได้เหมือนกัน <coughs> ได้ไหม ตัดได้ไหม ตัดที่อื่นไม่ได้ก็ตัดที่หัวก่อนคือโกนผม โกนผมไม่กิเลสผมก็ไม่เหลือ ใช่ไหม แล้วต่อไปก็ถอดเสื้อกิเลสเสื้อก็ไม่เหลือ แก้กางเกงกางเกงก็ไม่กิเลสเกง อันนี้เข้าปากสารไปเลย <laughs> ค่อยชั่วหน่อย วันนี้ก็มาคุยกันถึงการละกิเลส กิเลสที่เราจะต้องตัดทิ้งจริงๆก็มีอยู่สิบ ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังโยชน์ สังโยชน์นี่คือเครื่องกิเลสเครื่องร้อยรัดใจ ที่เราทำให้เราไปนิพพานไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยชน์หมวดต้นมีสาม หมวดนี้มันร้อยรัดใจเราทำให้เราไปสวรรค์ยาก ถ้าเรายังติดในมันเราก็ไปสวรรค์ยาก แต่เราก็ไปนรกง่าย วันนี้เราค่อยๆเคาะกิเลสเล็กๆเบื้องต้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเบื้องต้นก็เข้าถึงกระแสพระนิพพาน ถ้าเลาะจุดนี้ได้เมื่อไรเรามีหวังนิพพานแน่นอน ยังไงยังไงนิพพานเป็นของเราแน่ พระนิพพานจะถือว่าสูงเกินไปสำหรับพวกเรา <coughs> ที่ว่าไม่สูงเกินไปก็เพราะว่าเท่าที่พูดมาแล้วถึงศรัทธา ว่าศรัทธาได้ตามพระบาลีท่านแบ่งเป็นสองความจริงคำว่าศรัทธานี่มีมากศรัทธาแปลว่าความเชื่อ แต่ว่าจุดหนึ่งที่แยกเป็นสองว่าสังสาริกาศรัทธา ความเชื่อตัวนี้ต้องอาศัยการชักชวนแนะนำ ไม่งั้นก็ดึงก็ลากกันไปนะเพื่อทำความดี อีกอันหนึ่งที่เรียกเรียกว่าอสังสาริกาศรัทธา ศรัทธาตัวนี้มีความเข้มข้นมากไม่มีต้องมีการแนะนำไม่ต้องมีการชักชวนเราพร้อมใจทำ นี่ถ้าศรัทธาของเราจะเป็นสังสาริสังสาริกาศรัทธา ยังต้องชักชวนและตะโกนเรียกกันจึงทำความดี อย่างนี้ก็ต้องถือว่ามีบารมีไม่พร้อมที่จะไปนิพพาน ยังต้องเดินทางไกลมากที่จะถึงนิพพาน ถ้าศรัทธาเป็นอสังสาริกาศรัทธา เวลาจะสร้างความดีไม่ต้องดึงไม่ต้องลากไม่ต้องแนะนำกันมาก เพียงพูดนิดหน่อยมีความเข้าใจก็พร้อมใจสร้างความดี อย่างนี้พระพุทธเจ้าถือว่ามีบารมีเป็นปรมัตถบารมี และที่พูดมานี่ก็เพื่อจะทุกคนพึง คำนึงถึงจิตใจของท่านเอง ว่าคนที่มาเนี่ยใครลากใครมาบ้าง อาจจะต้องลากก็ได้นะ ไม่ต้องลากไม่ต้องดึงไม่ต้องชักไม่ต้องชวน แต่เฉพาะอย่างยิ่งการบำเพ็ญกุศล ไอ้ที่อื่นเขาบอกก็ตะโกนก็ว้าวว้าวของเรานี่นั่งปุ๊บ ไม่รู้ว่าจะนัดกันอยู่ตรงไหนมาแล้วดีไม่ดีเขานั่งคอยกัน อันนี้ไม่ใช่ยกย่องและยกยอให้ลืมตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความจริงกำลังใจของคนเราเต็มแล้วพร้อมแล้ว <coughs> ถ้ากำลังใจแบบนี้ก็ถือว่ามีบารมีเป็นปรมัตถบารมี และก็ประการที่สองที่จะสังเกตได้ ว่ากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทส่วนใหญ่หรือเกือบจะทุกคน <coughs> ที่มากันแล้วทุกคนหวังนิพพาน นี่มีความหวังพระนิพพานแน่นอนทั้งๆยังไม่ทราบนิพพานอยู่ที่ไหน ยังไม่ได้ทิพคุยานกับเขายังไม่ได้มโนยิทธิกับเขา จิตใจก็ยังหวังนิพพาน อารมณ์ที่หวังนิพพานจริงๆด้วยความจริงใจเนี่ย ถ้ามีบารมีเป็นบารมีต้นกับบารมี พวกนี้เขาจะไม่คิดเรื่องนิพพาน เขาจะมีความรู้สึกว่าพระนิพพานห่างไกลจากเรามากเรายังไม่มีโอกาส อันนี้ท่านที่ยังไม่ได้มโนมยิทธิท่านก็ต้องการนิพพาน พวกที่ฝึกมโนมยิทธิได้สามารถเข้าเขตนิพพานได้นี่สำคัญมาก เข้าเขตนิพพานได้แล้วก็ไปมีวิมานของตัวเองในนิพพาน อันนี้แสดงชัดว่าทุกคนผู้นั้นและท่านผู้นั้น มีกำลังใจเป็นปรมัตถบารมีและเป็นบารมีที่เต็มพร้อมที่จะขึ้นเข้านิพพานได้โดยง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบ้านเราตั้งอยู่แล้ว หรืออีกอย่างเดียวว่าเราจะเดินเข้าบ้านไหม ดีไม่ดีเดินไปทางสี่แพร่ง ออกไปทางทิศตะวันออกด้านตรงลงไปลาดลงนิดหน่อย ลงเขตเปรต เลี้ยวขวานิดเข้าเขตนรก ถ้าสี่แยกเลี้ยวซ้ายเป็นเนินขึ้นไปสวรรค์ ถ้าทางขวาชันหน่อยไปพรหมพุ่งตรงขึ้นนิพพาน ถ้าไปตรงนั้นแต่เผลอๆไอ้ทางลาดมันเดินง่ายกว่า ขึ้นซ้ายก็ขึ้นเนินขึ้นขวาก็ชันมากไปเดินลาดลาดสบายดีเรียบร้อย เรียบร้อยใช่ไหม ตอนนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเผลอ และอันดับแรกแล้วก็มาเคาะกิเลสต้นนิดเดียว กิเลสต้นที่จะทำให้พวกเราทุกคนไม่ต้องเดินทางตรง คือตรงลาดลงนรกทุกแดนเปรต ไปก็ไม่ได้ก็ห้ามไปด้วยแต่เคาะต้นได้ นั่นคือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศิลปตปรามาส ถ้าไม่แปลหลับท่านก็ยังได้เลยนะ นี่สำหรับสกายทิฏฐินี่ต้องวัดกำลังกำลังไม่เสมอกัน ถ้ากำลังของพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี คำว่าสกายทิฏฐิที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดีมีปัญญาเล็กน้อย และก็มีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าฆราวาสถือว่าเอาแค่ศีลห้าบริสุทธิ์ไม่ใช่ศีลแปด ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้บอกว่าโสดาสกิทาคามีปัญญาเล็กน้อยในข้อสกายทิฏฐินี้ สำหรับพระโสดาบันกับสกิทาคามี จะมีความรู้สึกแต่เพียงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย มีแค่นี้เองไม่ได้คิดมากไปกว่านี้ ว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่จะตายเช้าตายบ่ายจะตายเที่ยงอันนี้ไม่ทราบอย่างเปสการีตอบพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าถามว่าเธอรู้หรือเธอตอบว่าไม่รู้ นั่นหมายความว่าเธอคำว่าไม่รู้ก็หมายความหมายความไม่รู้ว่าความตายมันจะมีเวลาไหน จะตายตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเที่ยงตายอายุมากอายุน้อยอันนี้ไม่ทราบ ที่เราก็ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันความจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ทรัพย์สมบัติที่เราหาไว้ได้ เราจะมีโอกาสใช้มันได้โดยเมื่อเรามันมีชีวิตอยู่ <coughs> ถ้าตายแล้วก็หมดสิทธิ์ ก็ทุกๆคนที่มานั่งที่นี่หลายๆคนถ้าใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ ก็จะรู้สึกว่าในชีวิตใกล้ๆเวลาไม่เกินสองร้อยปีเนี่ยเราเกิดกันแล้ว เราเคยเกิดกันในประเทศไทยเนี่ย และทรัพย์สมบัติต่างๆที่เราสร้างไว้เนี่ยมันยังอยู่ ในเวลานี้เราไม่มีสิทธิ์ไม่จะเข้าไปในเขตนั้นเห็นไหม ก็ไม่มีความหมาย ก็ตั้ง